สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เมื่อคืนผมได้มีโอกาสไปร่วมรับใช้กับพี่น้อง YFC นะครับ ในค่ายอนุชน YC ปี 2023 นะครับ พวกเราทีม W501 ได้มีโอกาสไปร่วมรับใช้ในการนำพี่น้องอนุชนนมัสการพระเจ้าด้วยเสียงเพลงนะครับ เมื่อมานั่งทบทวนถึงชีวิตแล้วนะครับ ทีมงานหนึ่งที่สร้างให้ผมมาเป็นคนรับใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ ก็คือพี่ๆ YFC นะครับ เขาขับรถมาทุ่มเทให้เด็กบ้านนอกอย่างผมที่อำเภอบางคล้านะครับ พวกเขาทุ่มเทอยู่กับเราน่าจะตั้งแต่ปี 1997 นะครับ ตอนนั้นผมอายุ 17 นะครับ มีพี่บี พี่ซ้ง พี่หมวย พี่เฮาส์ พี่บี พี่แอล มีอีกหลายพี่เลยนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อพี่ๆทุกคนนะครับ พี่ๆมาพาเราออกไปประกาศ ชวนให้เราทำค่ายด้วยชีวิต จนมาถึงค่าย YC เนี่ยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผมเองไม่เคยพลาดสักครั้งเดียว แม้ว่าครั้งนี้นะครับจะได้ไปแค่วันเดียว แต่ก็ได้ไปนะครับ เมื่อคืนอาจารย์ประวิทย์หรือพี่ซ้งนะครับ กล่าวพระเจ้าพระเจ้าที่จับใจผมอย่างมากนะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 25 ข้อ 14 และ 15 เพราะว่าเหมือนอย่างชายคนหนึ่งที่กำลังจะออกเดินทาง เขาจึงเรียกบ่าวทั้งหลายของตนมา และฝากทรัพย์สิ่งของของตนกับพวกเขาไว้ คนหนึ่งท่านให้5 ตะลัน คนหนึ่ง2 ตะลัน และอีกคนหนึ่งตะลันเดียว ตามความสามารถของแต่ละคน แล้วท่านก็ไป พี่น้องครับ พระเจ้าได้ให้สิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตของเรา ซึ่งเป็นความจริงนะครับ พระองค์ให้ไว้ไม่เท่ากัน ถ้าเรามาคำนวณดูว่า1ตะลันมีค่าเท่าไหร่ พวกเราจะมองภาพนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับ1ตะลันคือค่าแรงคนทำงานมากกว่า15ปีนะครับ ถ้าคิดจากแค่วันละ300คูณ365เข้าไป เท่ากับ 109,500 บาท คิดแบบง่ายๆนะครับ แค่15ปี ก็คือ 1,642,500 บาท แสดงว่าคนที่น้อยที่สุดก็ได้ประมาณ 1.64 ล้านนะครับ คนที่2ได้ 3.28 ล้าน และคนแรกนะครับ ได้ 8.21 ล้านนะครับ คนที่คิดว่าตัวเองได้น้อย ก็ยังเยอะมากอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้สิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรา คือพระเยซูที่ทำให้เรามีคุณค่ามากนะครับ ทำไมเราชอบด้อยคุณค่าตัวเองเสมอนะครับ ขอพระเจ้านำเราให้เรารู้ว่าแม้ว่าเราจะมีน้อยกว่าคนอื่น แต่นั่นก็มีมาก หยุดที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 25 ข้อ 19 หลังจากผ่านไปเป็นเวลานาน นายของบ่าวทั้งหลายก็มาคิดบัญชีกับพวกเขา พี่น้องครับ สิ่งนี้นะครับที่จับใจผมมาก คือคำว่านายมาคิดบัญชี พี่น้องครับ ยังไงเราก็ต้องนำสิ่งที่เรามีมารายงานต่อนายของเรานะครับ ว่าบัญชีชีวิตของเราเอาความสามารถที่พระเจ้าประทานให้มาทำอะไร เพียงเพื่อรับใช้ตัวเอง หาเงินหาชื่อเสียง และความสุขสบายของตัวเองและครอบครัวเท่านั้น หรือว่าเราใช้ความสามารถนั้น โดยรู้ว่าสิ่งที่มีเป็นของพระเจ้า ผมอยากให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับ ที่จะใช้ชีวิตโดยรู้ว่าวันสุดท้ายเราต้องเอาสิ่งที่เราทำมารายงานบัญชีแน่นอนนะครับ ในระหว่างที่ผมขับรถกลับมาจากสวนภูมาบางคล้านะครับ ก็มีโอกาสทบทวนบัญชีชีวิตของผมว่า ผมมีอะไรรายงานองค์เจ้านายผู้ประทานความสามารถทุกอย่างให้ผม ผมใช้มันเพื่อใคร ผมใช้มันเพื่ออะไร พี่น้องครับ ผมอยากพวกเราใช้เวลาทบทวนชีวิตของเราดูว่า เราจะรายงานบัญชีของเราอย่างไร ในระหว่างที่ผมขับรถก็ทบทวนแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่ๆหลายคน ที่มีส่วนในการเพิ่มตะลันหรือความสามารถต่างๆให้ผมนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่เหวิน พี่ป้อม พี่เก่ง และพี่ๆทีมงาน YFC ทุกท่านนะครับ ที่มีส่วนในการเพิ่มตะลันความสามารถมากมายให้ผม เมื่อคืนนี้นะครับ สิ่งที่ผมประทับใจมากคือก่อนกลับ ผมได้มีโอกาสที่จะไปพบกับน้องๆมดงานของค่ายนะครับ เมื่อผมพูดกับน้องๆมดงาน ผมน้ำตาไหลเกือบจะพูดไม่จบนะครับ ผมบอกน้องๆว่า พี่ก็เป็นแบบน้องเลยครับ ในวัยก่อน10 ขวบทำอะไรได้ รับใช้อะไรได้พี่ทำหมด และผมยังได้ขอบคุณพี่ๆหัวหน้าทีมมดงานว่าขอบคุณพี่ๆที่อดทนกับน้องๆ และเพิ่มตะลันให้น้องๆทุกคน เฮียเฮาพี่นุ และก็พี่ๆทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนที่ผมกล่าวชื่อมา และก็ไม่ได้ออกชื่อที่มีส่วนในชีวิตของผม และก็มีส่วนในน้องๆทุกคน พี่ๆทุกคนมีบัญชีรายงานองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เจ้านายของเราแล้วแน่นอนนะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 25 ข้อ 21 นายจึงตอบว่า ดีแล้ว เจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก เจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด พี่น้องครับ เรามาใช้ชีวิตที่ไม่เสี่ยงด้วยกันดีไหมครับ เพราะเรารู้ว่าเราต้องรายงานบัญชีแน่นอนนะครับ ให้เราใช้มันอย่างซื่อสัตย์ แม้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่อาจจะดูน้อยกว่าคนอื่น แต่ถ้าเรามองดูตัวเองว่าไอ้ทรัพย์สิน 1.6 ล้านที่เรามีนั้น มันก็ไม่ได้น้อยนะครับ ให้เรามีกำลังใจและใช้มันให้เกิดประโยชน์ เพื่อพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พี่น้องครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้เรามาต่อเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นเจ้าของผู้ครอบครองทุกอย่าง พระองค์มีสิทธิอำนาจเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้สร้าง เราขอบคุณพระองค์สำหรับความสามารถมากมายที่พระองค์ประทานให้กับชีวิตของเรา พระองค์เจ้าค่ะ บางคนอาจจะคิดว่ามีน้อย แต่ขอพระเจ้าให้เมตตาให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขามีนั้นมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรเหนือพี่ๆทุกคนที่มีชีวิตในการปรนนิบัติรับใช้พระองค์และสร้างพวกเราขึ้นมา เพื่อจะมีของประทานและมีตะลันมากขึ้นในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดยกโทษในหลายครั้งที่เราด้อยคุณค่าตัวเองว่าทำไมเรามีความสามารถแค่นี้ แล้วก็เก็บมันไว้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะให้พระวิญญาณพระองค์ผลักดันชีวิตของเราในการที่เราจะรู้ว่าสิ่งที่เรามีนั้นเป็นประโยชน์เราสามารถจะนำมันมาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเพื่องานภารกิจของพระองค์จะก้าวหน้าไป ขอทรงโปรดเมตตาที่จะมองดูว่าเราทำอะไรได้เราจะรีบทำถ้าเราอยากทำสิ่งนั้นแต่ยังทำไม่ได้เราจะขวนขวายหาคนที่มาช่วยเหลือและสอนให้เราที่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้ ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพวกเราทุกคนที่ยังคงใช้ชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะเป็นประโยชน์ต่องานของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพวกเราทุกคนด้วยพระเจ้าค่ะ อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ